สาวไทยคือชิดตายเพราะแม่สวยกว่าล้านเต้า
เออ เออเอารักกันเฉยเลย เออ รักเฉยเลย
แล้วไปทำอะไรมันนะ
หลุดจริงเดี๋ยวหนูต้องถ่ายงานให้ลูกค้า
อันนี้โดนจมูก ใครทำแม่เมื่อกี้
เอา
มันหลุดจริง
แต่ว่ามันไม่เห็นโลนเนี่ยมันมีวิกอยู่ข้างใน
มันจะดันมือถ่ายไงลูกค้า
เดี๋ยวถ่ายต่อ
ไม่
มาดามฟินไง
เมื่อกี้ไงฮะฟินไง
มันไม่ได้กินแล้วนะ
เอาละมาให้จ้างผมมาทำค่ะ
มันไม่เข้ารูปเข้ารอยแล้วเพราะมันถูกกระชากออก จังหวะนั้นคือดิฉันแบบ ดิฉันรู้สึกแย่ระดับ10ถ้ามี10ระดับก็คือระดับ10ดิฉันรู้สึกแย่มากเลยฉันเดินไปห้องน้ำฉันก็ ฮึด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 อยู่ในใจ แต่ตอนนั้นความรู้สึกมันเสียไปแล้วมันแบบอยากกลับแล้วอยากกลับแล้วอยากตอนนี้เลยอยากกลับแล้วอยากขึ้นรถตอนนี้เลย แต่ด้วยแบบ พี่มดดำ เขาให้เกียรติเชิญเราไป เราก็ต้องแบบยิ้มนู่นนี่ไม่เป็นไรอะไร แต่จริงๆความรู้สึก มันแย่มาก ดิฉันว่าเรื่องการให้เกียรติคนอื่นการเคารพคนอื่นการรู้จักมารยาทและขอบเขตมันคือเรื่องพื้นฐาน ไม่มีใครตลกกับการที่ตัวเองถูกทำให้ อับอายต่อหน้าสาธารณชน ไม่มีใครแน่นอนไม่มีใครรู้สึกดีดิฉันไม่ใช่เป็นคนหน้าหนาจนถึงขั้นจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น มีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉันออก ทำไมถึงคิดว่าการทำให้คนคนหนึ่งต้องรู้สึกอับอายต่อหน้าสาธารณชนมันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้คือดิฉันงงว่าคุณก็พูดอยู่ตลอดว่าคุณอายุขนาดนี้แล้วคุณ60แล้ว คุณแก่แล้วรุ่นแม่แล้วแต่พฤติกรรมคุณมันซามขนาดนั้นน่ะ มันเหมือนคนที่ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนเรื่องมารยาทที่ดีเรื่องการปฏิบัติตัวที่ดีต่อคนอื่นเรื่องการให้เกียรติซึ่งมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่คุณต้องรู้ ไม่ว่ากับใครไม่ใช่เฉพาะกับดิฉันกับทุกคนคุณต้องให้เกียรติเขาโดยเฉพาะถ้าเขาเป็น LGBT เขาไม่ใช่ตัวตลกนะคะ คนที่เขาเป็น LGBTQ เขาเป็นเพศทางเลือกอะไรเขามีหัวใจทุกคนเขามีหัวใจ ทุกคนมีความรู้สึก ไม่ใช่ว่าเพศอย่างคุณมีความรู้สึกเพศหญิงมีความรู้สึกเพศชายมีความรู้สึก LGBTQ ไม่มีความรู้สึก มันไม่ได้นะคะหรือจะไปเห็นว่าในหนังยังโดนกระชากได้มันคือบทในหนังค่ะถ้าชีวิตจริงทำแบบนี้ดิฉันก็โกรธไม่ว่ากับใคร มันต้องดูบริบท ว่าสิ่งที่คุณทำคุณทำแบบ ภายใต้บริบทอะไรมันคือการแสดงละครเหรอคุณได้บอกดิฉันก่อนไหมว่าคุณจะกระชากและดิฉันได้ยอม ยินยอมให้คุณกระชากวิกดิฉันหรือเปล่า มันคือความยินยอม ดิฉันรู้สึกแย่มากและดิฉันไม่มีทางให้อภัยคุณแล้วต่อให้ดิฉันจะไม่โกรธแต่ดิฉันไม่ให้อภัยคุณแล้วคุณกับดิฉันไม่ต้องร่วมงานกันอีกค่ะ ดิฉันไม่ให้อภัยคุณค่ะ ดิฉันไม่โกรธ แต่ดิฉันไม่ให้อภัยคุณ